พลังบุญหนุนนำให้ทำดี พลังธรรมหนุนวิถีให้ดีได้ พลังใจหนุนสู่ประตูชัย พลังไทยหนุนสู้สู่สากล รวมพลังรวมน้ำใจ รวมมวลมิตร รวมชีวิตธรรมดาฝ่าลมฝน รวมตัวกันฟันฝ่าพล่าความจน รวมมวลชนสร้างทุนทรัพย์นับอนันต์ กราบสวัสดีกับท่านผู้ชม YouTube ไลน์ TikTok ที่เคารพทุกท่าน กับผมไชยวัฒน์ ปัญญาทา วันนี้มาแล้วครับ มาพร้อมกับชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ ห่างหายไปเป็นเวลาหนึ่งปีไม่ได้ไปไหนหรอกครับนะหนีไปบวชอยู่พักหนึ่ง <laughs> กลับมาคราวนี้นะครับ มาพร้อมกับบุญกุศล นั่นก็คือมาพร้อมกับองค์กรการกุศล ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ ชมรมที่มีแต่รับกับให้สองอย่างเท่านั้น ชมรมนี้ไม่ใช่ธุรกิจ ชมรมนี้ไม่มีสินค้า ไม่มีกำไร ไม่มีขาดทุน ไม่มีค่าคอมมิชชั่น ชมรมนี้มีแต่รวยหนึ่งรวยบุญสองรวยกัลยาณมิตรสามรวยสินทรัพย์นับอนันต์ สนใจเรื่องชมรมพลังบุญติดต่อมานะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง สี่ ขอบคุณมากครับ